โอ้ยสุ่มเจอแต่พวกไก่เลยเว้ย
อ้าว
ท้อใจจริงๆเลย โอ้ยอะไรนะครับ
โอ้ยโดนจำ
ไม่มึงจะแอปเสียงเพื่อ เพื่อ เพื่อแอปไม่แอปเพื่ออะไรกูถามหน่อยแอปเพื่อ
เบื่อ
มึงคิดว่าตัวเองน่ารักเหรอฮะอีดอกอีควายแอปเสียง
กูเป็นแบบนี้อ่ะ
ก็เสียงก็เป็นแบบเนี้ยเป็นแบบนี้พ่อมึงไอสัตว์แอปหาเฮียอะไรฮะกูถามหน่อยมึงแอปหาพ่อมึงเหรอคุยอะไรอ่ะไอสัตว์คุยอะไรอ่ะ ฮะ
มาล่อด่าคนอื่น
ไม่มึงแอปหาไม่กูอยากรู้อ่ะ อ่าเรียบร้อยไอสัตว์เลย เราน้อง ไอ้กระจอกหนึ่งเปล่า เอ้ยมึงมีไมค์ไม่เปิดวะโทรศัพท์ไม่แถมไมค์เปล่า
มาดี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 
เอาป่ะไอ้ควายเอาป่ะล่ะมึงเคี้ยวมึงตึงนะเอาป่ะ
สร้างดีสร้างดี
มึงอย่าออกหนีนะไอ้สัตว์มึงเข้าใจปะมึงห้ามออกหนีนะไอ้กระจอกเข้าใจปะ
ครับครับครับ
มึงอย่าออกหนีนะ
พอตัวครับ
เดี๋ยวครับอ้วนรอเลย
First blood. First blood.
นี่อย่างเท่อะเป็นไง ชนะไก่ชิวๆชนะไก่ชิวๆอะครับอืม ไก่เกิน
ยังไม่
ไอ้กากเอ้ย
ยังไม่ได้เปลี่ยน skill เลย
ไอ้กากเอ้ยอ้าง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 โอ้ไม่ต้องมาแก้หรอก
แก้มือได้ปะ แก้มือแก้มือ ทางที่อะไร
อ้าง
ยังไม่ได้เปลี่ยน skill เลยกดเลย
จะเปลี่ยนทำไมไหน skill อะไรไหนโอ้แพ้เหมือนเดิมเล่นไว้ก็แพ้ไม่เอาหรอกกากเกินไอ้กระจอก
มามา มาดิแก้มือโอ้ไม่
โอ้ยสุ่มเจอแต่ไก่เลยเบื่อว่ะ เฮีย
ไอ้เหี้ย
ควยแหละควยควยแหละไอสัตว์
ควายพูดได้เหรอ ควายพูดได้ด้วยเหรอ
เอาเปล่าไอสัตว์เอาเปล่า
มาดิมาดิ
ไอสัตว์มึงก็สร้างดิรอเฮียอะไรอะ
มึงมึงส่งโลมาดิ
ส่งโลพ่อมึงปัญญาอ่อนไอควาย
ปัญญาอ่อนไอ้ควาย
ควยเลยไอสัตว์ควยเลยอะ
ควายเลยล่ะ
มึงมึงอยู่จังหวัดอะไร
มึงอยู่จังหวัดอะไร
ไอสัตว์กูอยู่สุรินทร์เป็นควยเลยอะ
มึงเป็นควายเลย
แล้วมึงอยู่จังหวัดอะไร
เออแล้วมึงเป็นควายเลยล่ะ
เป็นคนหล่อ ทำไม แล้วไม่แล้วมึงอยู่จังหวัดอะไรฮะ
ก็มาดิ แล้วมึงอยู่จังหวัดไหน
ไอ้ควาย กูบอกกูอยู่สุรินทร์มึงก็บอกมาดิควาย
แล้วมึงอยู่จังหวัดอะไร กูอยู่กูอยู่กรุงเทพมึงก็บอกมาดิควาย
สภาพกรุงเทพเท่าไหน
สภาพมึงอะ
ควายเลยมึงอยู่กรุงเทพจริงหรือเปล่าฮะไอ้ควาย
มึงส่งโลมาเลยมึงเอา
ควายเลยส่ง
แอดเฟซมึงส่งโลมาเลย
ส่งอะไรส่งโลมาเหรอฮะ
เออ
โลมาเหรอ
โลมาที่มันอยู่ในน้ำอะไอ้ควาย
เอ้ยควายปัญญาอ่อนนะลุยกลีลุยช้างเย็ด
มึงอะปัญญาอ่อนไอ้เหี้ย
ควายเลยเดี๋ยวกูตบแม่งเลยไอ้เหี้ยลุยกลีช้างเย็ดมึงอะ ควายอะเสือกด้วยกูเสือกด้วยควายแลควายแลควายแล
เป็นไรด่ะ
ควายแลควายแลกูเสือกด้วยละกัน ควายแลควายแลควายนะ
ไรด่ะ
ควายแลควายแลควายแล
ไรด่ะ
เดี๋ยวมึงเสือกขออนุญาตใช้สุสานโอฟันนะครับ เดี๋ยวมึงเจอ
เป็นไรด่ะ
ฟัน
เป็นไรด่ะ เป็นไรเนี่ยเป็นไรเนี่ยเป็นไร
เป็นไรเป็นไรเป็นไรเอาเฮ้ยมันหนีเลยเว้ย
فورتنايت فورتنايت إلى بابا جي بابا جي بابا جي إلى إكس بوكس Series X بابا جي بابا جي إلى بلاي ستيشن خمسة بلاي ستيشن خمسة بلاي ستيشن خمسة إلى لوجيتك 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 إلى هايبر إكس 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 هايبر إكس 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 هايبر إكس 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 إلى جراند دولي.
ฟัน นี่แหละน้องอูจิว่ะโล้นสี่แยกรู้จักเปล่า
ไม่รู้จักครับพี่
โอ้กูบอกมึงรู้จักกูได้ละมั้งกูบอกไปขนาดนั้นนะ
ผมไม่รู้จักครับพี่ผมรู้จักแต่มันมอสตกมันนะพี่
อ่าแม่มอสพ่อมึงน้อง เขาหนีพี่ไหมวะอ้าวเฮ้ยออกกันหมดเลยวะ โอ้ยสุ่มไม่สุ่มเจอแต่พวกไก่เลยวะเบื่อวะ
เฮ้ย
อ๋อ
ขอโทษขอโทษขอโทษ
แม่งเอ้ ยเบื่อชิบหายสุ่มเจอแต่พวกไก่เลย
ขอโทษ ขอโทษขอโทษขอโทษ
รู้จักขอโทษก็ดีแล้วเว้ย
เฮ้ยควายเอ้ย
พอดีพี่ไม่ค่อยไม่ค่อยชอบพวกไก่เลย
ควายควายอะไรๆไอสัตว์ควายอะไรล่ะ
คุยเลยลุยกลีเฮียเอาเปล่าเอาเปล่าแค่นั้นแหละ
กะหรี่กะหรี่มึงเอาเปล่า
เอาเปล่าแค่นั้นสร้างห้องเลยมึงสร้างดิรอเฮียอะไรอะ
มึงเอาเปล่ามึงเอาเปล่าไอ้เหี้ย
มึงก็สร้างดิรอเฮียอะไรเอาเปล่ามาดิสร้างดิรอเฮียอะไร
มาดิมาดิมาดิโลนมาดิโลน
สร้างเลยควายมึงรอดูเลยเดี๋ยวกูจะตบมึงเอง
เออ อะไรอะอะไรอะ
เดี๋ยวมึงรีบสร้างเลยอะไรหยุดพูดได้แล้ว
อะไรอะไรลูกกะหรี่อีลูกกะหรี่อะไรล่ะ
สร้างเลย อ้าวอ้าวค้างเฉยค้างเฉยอ้าวอ้าว
มึงอะข้างไอ้ควาย
อ้าวอ้าวไอ้ซานอ้าวอ้าวค้างเฉยกูบอกให้มึงสร้างห้องก็สร้างดิควายลุยกะหรี่เร็ว
มึงอะ เอามึงมึงก็สร้างดิ
ๆเอากูไม่ใช่หัวห้องกูสร้างไงควายถามโง่โง่ไอ้เหี้ย
แล้วแต่อันนี้ก็แล้วแต่อันนี้ก็แล้วแต่
อ้าวอ้าวไม่กล้านั่นไม่กล้านั่นบ่ายเบี่ยงไม่ไม่กล้าสร้างนั่นบ่ายเบี่ยงนั่นเฮ้ย
เอาแล้วไงแล้วไง เอาแล้วไงแล้วแล้วแล้วไงอ่ะ
อ้าวไม่กล้านี่หว่ามึงมึงกระจอกไงเข้าใจปะมึงไม่กล้าเล่นไง
โล้นโล้นโล้น ไอ้โลนละไอ้เป็นไงล่ะไอ้โลน
มึงมันกระจอกไงไอ้ควายเข้าใจปะ
มึงไอ้โลนไอ้ควายมึงอ่ะไอ้โลน
เป็นคุยเลยไอ้สัตว์
เป็นควยอะไรล่ะ
คุยเลย มึงรีบสร้างเลยมึงรีบสร้างเลยพูดมากว่ะรีบสร้างเลย
ควยอะไรล่ะ ว้ายว้ายกูเหม็นปากมึงไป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 ไอ้โลน
เอาเอาไม่กล้านี่หว่าไม่กล้าเอาเอาไม่กล้าเฉยอ่ะ
เอาแล้วไงแล้วไงแล้ว
เอาไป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 ดิไป
อะไรอะไรอะไรไปให้ไปหาพ่อมึงนะลุยกะหรี่ช้างเย็ดไอ้เหี้ย
ลุ ลุลูกะหรี่ควาย
คุยเลยอะ
เจอมึงอะ
บายมึงรีบสร้างเลยมึงรีบสร้างเลย
อะไรอะไรอะไรจะรีบสร้างอะไรอะไรอะไร
เอาไม่กล้านี่มาบ่ายเบี่ยงที่จะสร้างห้องนะครับไม่กล้านี่มาไอ้พวกไก่เอ้ย
แล้วแต่ แล้วแต่มึงอะไก่ควาย
ไอ้พวกไก่เอ้ยพวกกระจอก
มึงอะไก่เอ้ย
พวกไอ้ควายเอ้ย
เฮ้ยเหี้ย
มึงไหน
C B D B D dop dop yeah yeah C B D B D dop dop yeah C B D B D dop dop yeah yeah C B D B D dop dop yeah C B D C B D C B D C B dop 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 yes yes C D B D C B D D dop C B D B D dop dop yeah yeah C B D B D dop dop yeah C B D B D dop dop yeah yeah C B D B D dop dop yeah C B D C B D C B D C B.
ไอ้ตาเล่นคอมแล้วแอคมากเหรอไอ้เหี้ย
อ้าวกูเท่กูมีคอมมาเป็นเฮียอะไรอะ
ไม่ได้เท่หรอกไอ้สัตว์คอมหลักร้อยทรงเนี้ย
ฮะ อะไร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 ไม่รู้จริงก็ไม่ต้องพูดนะครับไอ้ควายไอ้กระจอก
รู้ทำเหี้ยอะไรไอ้สัตว์
ไอ้กระจอกไอ้ควายไอ้มึงมันกระจอก
มีคอมแล้วตึงมากเหรอไอ้เย็นแม่
กูตึงอยู่แล้วครับลองได้ครับแค่นั้นแหละ ไอ้กระจอก
ตึงออกมาดิมามึงตั้งมาเลย
ไอ้สัตว์กูไม่ใช่ห้องกูจะสร้างไง
เอามึงก็ออกแล้วก็ไปสร้าง
อ่ามาละกูแอดมึงรับแอดกู
เออมาดิ
รับไปยังรับยัง
อยากเจอเหมือนกันคอมไหม
แม่งเล่นยืนรอจัดอะกระจอกเอ้ยยืนรอยังกากขนาดนี้เลยอะ ไม่ดูดเลยวะ ไอ้กระจอก กระจอกกระจอกโอคังเงลาซาด้าดิวะ เอาดิ้นนะเอาสะดุ้ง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 มีสะดุ้ง ชิวๆมีสะดุ้ง ตบไก่ชิวๆโอคังเงะโอคังเงะเสื้อซื้อมาจากลาซาด้า มันชอบยืนรอว่ะ กระจอกเอ้ยโอคังเงะเล่นยืนรออย่างเงี้ยเหรอ ไฟอะไรอย่างเงี้ยโกงจัดอ่ะ อะดิโอ้โหไม่โผล่ด้วยโอ้โห ชิวๆยืนรออ่ะ ยืนรอมายืนรอกลับอ่ะเอาดิยืนรอมายืนรอกลับอ่ะ เอาเฮ้ยสะดุ้ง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  เฮ้ยเฮ้ยสะดุ้งสะดุ้ง สะดุ้งนั่นสะดุ้งนั่น เฮ้ยยิงไม่โดนได้ไงวะ มันสะดุ้งมันสะดุ้งเฮ้ยมันจะร้อนวอร์มจะร้อนไม่วอร์มเฮ้ย เฮ้ยสะดุ้งเฮ้ยสะดุ้งสะดุ้งสะดุ้ง เฮ้ยหวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบตบไก่ชิวๆไอ้กระจอกเออไอ้ไม่กล้าเข้ามาเฉยอ่ะเอ้ย เฮ้ยไก่ยังวะเฮ้ยโคตรกากเลยอ่ะ ชนะไก่ชิวๆ
ไก่ของไก่แม่มึงเหรอไอ้สายกู
อ้าวอ้าวไอ้ไก่
ได้สั่งหัวไอ้เย็ดเป็ดไอ้ควาย
ชนะไก่ชิวๆอ้าวอ้าวอ้าวข้างเฉย
เอาเอาแม่มึงเหรอ
แพ้แล้วพาน
พ่อมึงเหรอพันแม่มึง
แพ้แล้วพานเนื้อกระจอกจริงๆไอ้ไก่
แล้วมึงป่วยอะไรไอ้เย็ดแม่ แล้วมึงป่วยอะไรเอ
ชนะชิวๆชนะชิว
อป่วย ไม่ชิวนะไม่ชิวนะตรงนี้ไม่ชิวนะวันนี้แค่สุดอ่ะ
ๆชนะชิวๆเจ็ดสามไม่ชิวได้ไงเจ็ดสามไม่ชิวได้ไง
โง่โง่โง่
<laughs> มึงมันนี่กระจอกจริงๆไอ้กระจอกมึงนี่มันกระจอกจริงๆอ้าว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 สู้ไม่ได้แล้วผ่าน
พ่อมึงอ่ะ แม่ ไอ้ แม่มึงตายพ่อมึงตาย อ่ะ
สู้ไม่ได้แล้วผ่านนะเรา
ไอ้พ่อมึง
<laughs> เฮ้ยคังเฉยคังเฉยโอ้หวานเจี๊ยบประมาณนี้แล้วกัน เฮ้ย